สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช สส.อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านนายสมคิดเชื้อคง บอกว่าการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากรณีที่ประชุมสภาล่มบ่อยเป็นเรื่องของสภานั้นการพูดเช่นนี้ใช้ไม่ได้ถ้าเป็นรัฐบาลแล้วทำให้สภาล่มบ่อยจะเป็นรัฐบาลไปทำไมการพูดเช่นนี้ของพลเอกประยุทธ์เป็นการปัสสาวะให้พ้นตัวในฐานะที่พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้ารัฐบาลเป็นเสียงข้างมากจะมาปัสสาวะแบบนี้ไม่ได้ ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์เป็นผู้บริหารเป็นนายกรัฐมนตรีจะมาหนีแบบนี้ไม่ได้อยากให้ไปถามนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาที่เคยพูดไว้ว่าเรื่ององค์ประชุมเป็นเรื่องของรัฐบาลดังนั้นการที่สภาล่มก็มาจากฝ่ายรัฐบาลแต่วันนี้พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่เกี่ยวพลเอกประยุทธ์กินยาผิดซองหรือเปล่า ส่วนที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าไม่ได้ไปต่อก็เสียใจอยากบอกว่า8ปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนไม่เคยมีความสุขเลยอยากให้พลเอกประยุทธ์เลิกฝันถ้าอยากลงการเมืองให้มาต่อสู้กันในสนามเลือกตั้งอย่ากลัวการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ต้องเข้าใจการเมืองว่าพี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินเพราะพลเอกประยุทธ์อยู่มา8ปีแล้วถ้ายังไม่พอใจก็มาสู้กันในสนามเลือกตั้งประชาชนจะเป็นคนตัดสินเองว่าจะให้พรรคการเมืองไหนเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลการที่ออกมาพูดว่าสภาล่มไม่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีก็อย่ามาเป็นรัฐบาลเลยยุบสภาไปเลยดีกว่าเพราะแค่คุมเสียงในสภายังทำไม่ได้แล้วจะไปสร้างความสุขให้ประชาชนได้อย่างไร